ตัวช่วยที่ทำให้เราปลอดภัยจากโลกไซเบอร์ ทั้งในและนอกออฟฟิศมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยสบายๆสไตล์ Fortinet นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหน้าที่นะคะของ FortiOS 7.0 กันค่ะ ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณวิทยาจุงหารการสาธิตนะคะ Channel Director จากทาง Fortinet ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิทย์
สวัสดีครับน้องออย
เราอยากให้พี่วิทย์นะคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า FortiOS 7.0 ของเรามีความน่าสนใจหรือว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างค่ะ
ครับ จริงๆตัว FortiOS 7.0 เป็นระบบปฏิบัติการตัวใหม่ล่าสุดบน FortiGate Next Generation Firewall ของ Fortinet ซึ่งเราได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่มากกว่า 300 ฟีเจอร์ ซึ่งจะไปสนับสนุนการทำงานของ Fortinet Security Fabric Platform ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ฟีเจอร์แรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนะครับ ก็คือตัว Secure SD-WAN ของ Fortinet นะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยเป็น Leader ใน Gartner Magic Quadrant นะครับ ในด้านของ WAN Edge Infrastructure นะครับ ตัว SD-WAN ฟีเจอร์ใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคือตัว Self Healing นะครับ ซึ่งจะทำให้ความสามารถในการทำงานของแอปพลิเคชันเนี่ยมีการทำงานได้อย่างต่อเนื่องและไม่สะดุด เรายังมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มาสนับสนุนการทำงานของ SD-WAN ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น SD-WAN Cloud Access Monitoring หรือว่า SD-WAN Orchestrator Entitlement ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะมาช่วยการทำงานให้ SD-WAN เนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
พี่วิทย์คะแล้วอย่างนี้ในช่วงที่เราจะต้องออกไปทำงานนอกออฟฟิศหรือว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดค่ะต้อง work from home กันแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันไหมคะ
ผมอยากจะแนะนำตัว SASE หรือว่า Secure Access Service Edge นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่บน FortiOS 7.0 นะครับ SASE คือการรวมเอาฟีเจอร์ในส่วนของ WAN กับ Network Security เข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Next Generation Firewall Secure Web Gateway CASB หรือว่า Firewall as a Service นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดใช้งานบน FortiOS 7.0 ได้แล้วนะครับ อีกฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาช่วยสนับสนุนการทำงานของ Work from Home นะครับ เรามี Zero Trust Network Access หรือว่า ZTNA ระบบจะคอยตรวจสอบการทำงานในทุกๆ session นะครับของผู้ใช้และทุกๆ อุปกรณ์ เพื่อสร้างความปลอดภัยในการเข้าใช้งานจากภายนอกองค์กร FortiOS 7.0 ยังไปช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานของ FortiGate Next Generation Firewall ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ล่าสุด Fortinet เปิดตัว Next Generation Firewall ที่เร็วที่สุดในโลกกับ FortiGate 7121F ที่มี Firewall Throughput สูงเกือบ 2 เทราบิต per sec พร้อมรองรับ Security สำหรับ 5G Ecosystems ฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่น่าสนใจเช่น Video Filtering Service สำหรับ YouTube Automate Certificate Management Environment FortiGate as SSL VPN Client Application Bandwidth Utilization Graph นี่เป็นแค่บางส่วนในฟีเจอร์ใหม่ของ FortiOS 7.0 ซึ่งผมยังไม่ได้พูดถึง AI Driven Security Operation FortiOS 7.0 จะเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการด้านความปลอดภัยทางด้าน Network Security ภายในองค์กร ซึ่งเป็นการ integrate การทำงานร่วมกันระหว่างอุปกรณ์ภายใน Network ขององค์กร ในคอนเซปต์ของ Fortinet Security Fabric
โหนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของความสามารถใหม่ๆของ FortiOS 7.0 ของเรานั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามกันมาได้เลยค่ะ ผ่านทาง Fortinet Thailand นะคะ ผ่านทางช่องทาง Fortinet Reseller ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่วิทย์มากๆนะคะที่มาอัปเดตความรู้แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับ
ขอบคุณครับ
FortiOS 7.0 ของเราค่ะ และก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากไปกดไลค์แฟนเพจกันนิดนึงค่ะกับ Facebook Fanpage Fortinet Thailand ค่ะ หรือใครอยากจะสอบถามกับแอดมินของเรานะคะ Line Official Account @FortinetThailand ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะกับ Fortinet Thailand ค่ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงรายการดีๆแบบนี้นั่นเองค่ะ วันนี้ออยกับพี่วีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ